บ นี่ดอกหนึ่ง มาเด้ออีกทางสายมือเด้อพี่น้องเด้อ นี่ พี่น้องเห็นน้ำเล็กบ่จ้า เห็นน้ำเล็กบ่ อุ้ยงามเด้อ นี่จ้าพี่น้อง ปาดสุดยอดสุดยอด มันก็มีดอกเถาดอกนมปนกันเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้มันย้อนแสงพี่น้องท้ายทางไหม อืม งามแหง งามแหง อืม โอ้โหสองดอกอิ่มเลยพี่น้องจ๋า นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ปาด สุดยอดสุดยอด สวัสดีจ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคน เล็กมาหาเห็ด ขณะนี้ช่วงฤดูใบไม้ผลิเด้อพี่น้องเด้อ สิเข้าป่าหาเห็ดสวีเดน ใส่จังสีเด้อค่ะเด้อใส่อันเหลื่อมๆแบบนี้ เพราะว่า ช่วงนี้ เขา ยิ่งเขาล่าสัตว์พี่น้อง เขายิ่งกวางมูดกวางหน่อยทุกชนิด ถ้าเขาล่าสัตว์ค่ะเขาเขาใส่จังสีเขาเสียแนมเห็นว่าเป็นคนเด้อพี่น้องเด้อ เล็กกับบ่กล้าเข้าป่าเลิกดอกเล็กกับย่านคือกัน แต่ว่า เล็กว่างมื้อนี้เล็กก็เลยมา เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะ ตามเล็กมาเบิ่งเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อัน เห็ดเพิงหวานมันมักออกป่าสนติดเตียงสิค่ะ มันสิมุดแน่จักหน่อยมันต้องได้มุดพี่น้องจ้ะ ป่านี่เล็กบ่เคยมาจ้าเถื่อ เล็กเพิงเขามาจ้ะนี่ มันสิเป็นต้นสนเตี้ยๆอันนี้เขาสางพี่น้องเขาสางยางยางแน่จักหน่อย นี่จ้ะ เล็กเห็นเห็ดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องจ้าดอกตุมุตุมิ เด้อ นี่ นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ผุนเด้อขึ้นไปเทิงเพิงพี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ ดอกน้อยๆอ่อนๆ นั่นดอกหนึ่งพี่น้องนั่น สามดอก เด้อเด็กบ่เคยมากับหมานแล้วพี่น้องเดี๋ยวเก็บเลยบาดนี้ อืมงาม อ่อนๆเลย งามแหง นี่ มีอีกดอกนึงพี่น้อง อืม อ่อนๆทั้งนั้นเลย มีอีกดอกนึง มีอีกดอกนึง อืม สามดอกงามๆ อืมสวยพี่น้อง สวยแฮง นี่จ้ะ ปีนี้เห็ดสวีเดนออกแปลกๆพี่น้อง หากะยากฟังบ้านเล็กดอกว่า ฟังอื่นเล็กบ่รู้ ออกกะบางป้าออกกะออกหน่อยพี่น้อง ทุกปีนะ หาบเอากะบ่เบิด ปีนี้อากาศแปลกๆแล้วก็เห็ดออกแปลกๆ แต่ก็ พอได้กินอยู่ค่ะ ไปกันต่อจ้า ป๊าดพี่น้องมันเถ่าเบิด เบิ่งแน่ ดอกทอแผ่นดินแผ่นฟ้าพูน สองดอกบักใหญ่มันเถ่าเบิดเอ้ามีดอกหนึ่งเอ้า พี่น้องจ๋า <laughs> นี่เห็นบ่งาม นี่จ้ะ อืมสวยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อืม สวย สวยพี่น้องสวยสวยสวยค่ะ มันเน่าแต่ว่าไก่ๆอันเน่าก็สวยอยู่จ้ะพูนน่ะเห็นบ่พี่น้อง นี่ ดอกหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยว อืมงาม โอ้ย จักนอนเนี่ยจักนอนอยู่ นี่เด้อจ้ะเด้ออีกดอกหนึ่งงามแฮงเนี่ย อืมสวย ขายาวๆพี่น้อง อืมสวยงามแหง อืม สวยพี่น้อง โอ้ งามแฮงพี่น้องจ๋า เบิ่งนี่ งามแฮง เจออีกดอกพี่น้อง งามดอกหน่อย งามพี่น้องจ๋า ป่านี่ถ้าเฮ็ด ถ้าเฮ็ดมันบ่เฒ่าเบิดเนาะพี่น้องเนาะหลายคักเนี่ย เล็กพ้ออีกดอกหนึ่งพี่น้องจ๋า มันหล่มอยู่นี่ เป็นแค่นี้โอ้ เอ้า มีดอกหน่อยถึงข้างในข้างหลัง อือ ดอกนี้มัน บ่สวยแล้วจ้ะพี่น้อง ไปตัดออกหมดเลยเด้อ โอ้ได้อยู่พี่น้องจ้ะ สวยอยู่ เบิ่งแหน่พี่น้อง พอเฮ็ดกับพอแต่เถาๆมาบ่ทันมัน ในดอกมัน ดอกใหญ่แฮงแต่ว่าเล็กเห็น งามอีกคือเก่าพี่น้องจ้า ใส่เนาะหลีอยู่ทางไหนเมื่อกี้เห็นอยู่แบบแบบ นี่จ้ะ เล็กเห็นอยู่แวบแวบ นี่ดอกหนึ่ง มาเด้ออีกทางสายมือเด้อพี่น้องเด้อ นี่ พี่น้องเห็นน้ำเล็กบ่จ้า เห็นน้ำเล็กบ่ อุ้ยงามเด้อ นี่จ้ะพี่น้อง ปาดสุดยอดสุดยอด มันก็มีดอกเถาดอกนมปนกันเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้มันย้อนแสงพี่น้องถ่ายทางไหม อืม งามแหง งามแหง อืม โอ้โห สองดอกอิ่มเลยพี่น้องจ๋า นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ปาด สุดยอดสุดยอด งาม ดอกใหญ่จ้ะ แก่แล้วพี่น้อง อุ้ย แก่แล้ว ได้แต่ขามันพี่น้อง นี่จ้ะ อืม สวยงามเด้อ มันหักพี่น้องไม่นอนกินจักหน่อย แต่ก็งาม นี่พี่น้องจ๋า เอ้ยหักพี่น้อง เห็ดจ้ะพี่น้อง สองดอก นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง พูนดอกหนึ่งหลีอยู่หุ่นนะ สี่ดอก แดดมันส่องพี่น้องจ้ะเล็กบางไว้ อืมดอกใหญ่แหง นี่จ้ะ อืม ตันๆเลยพี่น้องจ้ะ อืม นี่จ้ะดอก อืมสวย อืม งามแหง นี่จ้ะ เล็กพ้อเห็ดอีกดอกพี่น้องจ๋า งามพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิควัดมันขึ้นมา ได้ปะเนาะ ได้ขามปะเนาะ อู้สวยแฮงฝังอยู่ลึก อุ้ย งามแฮงพี่น้อง เนี่ยอู้สวยงามแฮง อีกดอกนึงเล็กเก็บเล็กบริทายพี่น้อง ตัดขาให้เบิ้ง นี่จ้าพี่น้องจ้าเล็กยางจนเมื่อยขาพี่น้อง สัวสิพ่อเฮ็ด ไปพ่อป้านึงพี่น้องได้ซ้ำนี่ อันนี้เฮ็ด ซ้ำมาพีดอกพี่น้องเล็กบ่ได้ทายได้ทายได้ขออยู่วัน งามเนาะค่ะเนาะ งาม กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เล็กน้ำเนเด้อค่ะเด้อ กะขอบคุณทุกผู้ทุกคน ที่เขามาชมคลิปเด้อค่ะเด้อ งามๆเนาะค่ะเนาะ สวยแฮง จังไดคลิปนี้กะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเจอกับเล็กอีกคลิปหน้าซะสวัสดีค่ะ